ระยะเวลาตั้งแต่เป็นเบาหวานจนกระทั่งมาเป็นไตวายเนี่ยค่ะ ระยะเวลากี่ปีคะ
จะได้เกือบ2 ปีนะครับ
แล้วก็มาตรวจพบว่าคุณแคทเป็นไตวายแบบเฉียบพลัน
เป็นไตวายแบบฉับพลัน
อ๋อค่ะอาการที่เป็นไต
อาการตอนแรก หน้ามืดเกิดอาการน็อกที่บ้านก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลบอกว่า เป็นไตวายฉับพลัน
แล้วช่วงที่คุณหมอบอกว่าเป็นไตวายฉับพลันเนี่ยค่ะเกิดในกระบวนการรักษาตรงนั้นคุณหมอทำอะไรกับคุณแคทบ้างคะ
ช่วงนั้นก็คือคุณหมอก็ให้เลือดแล้วก็ให้ยาแล้วก็น้ำหนักก็ลด จาก60กว่าเหลือ45 กิโล แล้วก็หมอก็นัดฟอกไตได้3 รอบ
ช่วงเวลาที่คุณแคทฟอกเนี่ยมีความรู้สึกเป็นยังไงคะตอนนั้น
หนาว รู้สึกหนาวรู้สึกทรมานเมื่อไรจะเสร็จอะไรเงี้ยก็จะหนาวแล้วก็เลือดก็จะซีดซีดแล้วนานมากกว่าจะหายแล้วก็กลับไปพักฟื้นที่บ้านเรานึกว่า
ทรมานมากไหมคะ
เราตายไปแล้ว
แล้วคุณแคทมารู้จักกับตัวดีไตได้ยังไงคะ
อ๋อพอดีว่าได้รู้จักกับ คุณต๋องคุณวีรวิทย์เพื่อนแนะนำ
รู้จักกับเพื่อนเพื่อนแนะนำ แคททานยังไงคะถึงอาการดีขึ้นเร็วแบบนี้
ก็ทานวันละ2 เม็ดเช้าเย็น